ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ body scrub โดยใช้ Epsom Salt กันค่ะ Epsom Salt ช่วย detox และผลัดเซลล์ผิว เติมความชุ่มชื่นทำให้ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใส Ingredient ที่เราใช้นะคะมี สาม อย่างค่ะ อันแรกก็คือ Epsom Salt อันนี้เราใช้ แปดสิบ กรัมนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ ก็ใช้ประมาณ สาม หยดนะคะ และอันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิกนะคะ ใช้ประมาณ สอง ช้อนชาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่ Epsom Salt แปดสิบ กรัมลงไปในถ้วยผสม ตามด้วยน้ำมันมะพร้าวค่ะ ตามด้วย Essential Oil สาม หยด เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน สุดท้ายนะคะเราก็จะใส่ชากุหลาบค่ะ เพื่อเพิ่มความสุนทรีเวลาเราสครับผิวค่ะ เสร็จแล้วให้ปิดฝาให้แน่นเลยนะคะ เพราะว่า Epsom Salt เขาละลายแล้วซึมเข้าผิวได้เร็ว เพราะฉะนั้นหลังใช้ต้องปิดฝาให้แน่นแล้วก็ระวังอย่าให้น้ำเข้าค่ะ ง่ายๆเลยนะคะสำหรับ Epsom Salt Body Scrub ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำมาใช้ดูนะคะ